สวัสดีพี่น้องวันนี้อ้นศิลปะสิมาทำเมนูอาหารเกี่ยวกับ อิหยังล่ะเพื่อน เนี่ย อันนี้อิหยังหมูกรอบหมูกรอบใส่ นี่ คะน้าเด้อพี่น้องเด้อคะน้าหมูกรอบ หรืออาจจะบ่กรอบก็ได้พี่น้องเด้อ นี่ ผมก็ได้ล้างผักได้เตรียมของไว้เบิดซุอย่างนะครับพี่น้อง นี่ผักเฮาก็มีหลายอย่างครับผม ขั้นตอนแรกก็ ลำก่อนนะแม่ ชั่วชั่ว ชั่ว ชั่วชั่ว ชั่ว พอลำแล้วก็เอาเลยพี่น้อง เอาเลยพี่น้องเอาเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวเปิดพัดลมไปลงห่อนห่อนพี่น้อง พัดลมมาติดพี่น้อง มาเอาเรื่องเลยพี่น้อง ปึ๊บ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  ปึ๊บว่างดีก่อน ปึ๊บ ยังใส่เนี่ย มันหลงเกียวพี่น้อง ผมหลงเกียร์พี่น้อง อยู่ข้างนอกแท้ บ่ต้องใส่บ่ต้องใส่ถ้าหลงก็บ่ต้องใส่นะพี่น้องเนาะ น้ำปลามีขี้คร้านย่างไปเอา เจ็บเจ็บบักพริกพี่น้อง ปั๊บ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  เด็ดไปเลย บางทีได้ก็ลำมาดิ้ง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  ม่วนพี่น้องไม่ต้องไปคิดมากพี่น้อง เปลือกมันใส่ใส่ล่ะ มีตัว ตัว ปึ๊บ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  โอ้ยเป็นลูกโดดเนื้อดิบ กากไว้นี่ก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดิ้ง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  ดิ้ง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  ปั๊บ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  ชะชะชูชะชูชูชู ไป ใส่พริกหลายๆแซ่บพี่น้อง ดิ้ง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  ดิ้งดิ้งอันนี้ก็เป็น EP 1นะพี่น้องเด้อ ผมสิลงทีละซอสให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวมันสิยาวโพดเด้อเพราะว่าโทรศัพท์ผมอัปเดตบ่ค่อยดีบ่ค่อยได้ปานใดเพราะมันเริ่มเก่าแล้วพี่น้อง เอาจากคลิปละ3นาทีนะพี่น้องเนาะ โอ้โหโอ้โหโอ้ใส่เวลาโดนเงินได้พี่น้อง จึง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  ตัวนี้ก็น่าจะบ่ขาด20หน่วยได้เดี๋ยวสิใส่อีกเบิ่งก่อน ใส่อีกก็ได้ตัวล่ะ ใส่หลายแซ่บหลาย ปึ๊บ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 3นาทีแล้ว ถ้าเบิ่งคลิปหน้าพี่น้องนะ ครับผม